สดชื่นเย็นสบายแล้วแถวเนี้ย ถนนโล่งเลย เออเงียบเลย ตอนนี้ตอนเย็นนะตอนประมาณสี่โมง สี่โมงเย็น ไปทางนี้ทางนี้ไปซื้อปลา ทุกวันจะต้องไปซื้อปลา ออกได้สองทางทางนู้นทางทางนี้ทาง แต่ส่วนมากจะออกทางโน้น โอ้โหต้นไม้ต้นนี้ต้นเบลเลอร์เลย ต้นสนต้นมังกรวะเรียกบ้านเราต้นมังกรนั่นแหละ ดูทางเดินเนาะ โอ้โหสะอาดมากเลย ปูพื้นนี่เรียบปิ้งเลยอะ ทางเดินฟุตบาท นี่ตรงนี้สี่แยก ตรงไปโน่นก็จะเป็นร้านปลาซื้อปลา เนี่ยเวลาวันไหนวันหยุดก็เนี่ยมาหาของกินตรงนี้ร้านแขกเต็มหมด หาซื้อของกินตรงนี้ มีให้กินทุกอย่าง คนแขกนี่ก็กินเหมือนคนไทย เป็นผักเป็นมะเขือเป็นอะไรพวกนี้ นี่เป็นอ่า station รถไฟใต้ดิน เวลาใครจะเข้าไปในเมืองก็นี่เลยมามา station เนี่ย ก็จะเข้าในเมืองได้ แถวนี้ก็จะเป็นร้านอ่าร้านแขกเยอะคนแขกดำแขกดำเยอะ มีร้านเสื้อผ้า ถูกๆกันแถวนี้ คนเอเชียส่วนใหญ่นะคนไทยส่วนใหญ่จะเป็นร้านแขกกัน ร้านแขก ร้านแขกนี่มีของกินทุกอย่าง นี่ก็จะเป็นร้านคนดำร้านคนดำเยอะมากแถวนี้ โอ้ร้านแขกร้านผักร้านผลไม้เต็มหมดผลไม้ถูกๆนะแถวนี้ ชานเมืองไง ไปตอนนี้เราก็กลับ กลับเข้าไปร้านต่อ นี่ทางเดินเข้าพัก สวัสดีวันพุธ สวัสดีวันพุธวันพุธทำงานครึ่งวัน วันนี้ไปตอนต้องไปตอนเย็น ห้าโมงเย็นตอนเย็นนี่น่ากลัวนะเวลาเดินผ่าน park เนี่ย เพราะคนก็มาเล่นกินเหล้าเมายา ห้าโมงเย็นนะเว้ยอย่าเที่ยวมาแถวนี้ <laughs> ห้าหกโมงเนี่ยน่ากลัว เออพวกเด็กพวกมาเล่นกันแล้วมันแบบเล่นยงเล่นยากันมั่งอะไรมันนั่งเล่นแถวนี้เต็มหมดขี้มงขี้เมาอะไรมาเออตามมาเต็มหมด ปกติแล้วจะไม่มาตอนห้าโมงไงพอดีโมงนี้มันหยุดครึ่งวันเขาเลยจะต้องมา เฮ้ย บรรยากาศ รอบๆสวน นี่ก่อนจะผ่านที่ทำงานนี่ ต้องแวะมาดูไอ้ต้นแบล็คเบอร์รี่ก่อน แบล็คเบอร์รี่ มันแห้งหมดแล้วนะแห้งหมดแล้วเก็บเก็บกินไม่ได้แล้วอะ เมื่อก่อนยังพอเก็บกินได้ตรงนี้เก็บกินไม่ได้แล้วมันแห้งแห้งคาต้นเลย บางต้นนี่ตายลูกนี่ตายคาต้น <laughs> เออตายคาต้นเลยเออตายท้องกลมเลยดู รอตายท้องกลมเขาเรียก <laughs> ตายคาต้นกินไม่ได้แห้งปักเลยดู กินไม่ได้กินไม่ได้ นี่ตายหมดเลยแห้ง แห้งแล้วลูกแข็งปกเลยนะ เออกินไม่ได้แล้วหมดสิทธิ์แล้ว นู่นเรารอปีหน้าปีนึงได้กิน อดกินเลยไม่ได้กินเลย ปกติจะได้กินไง แม่งแห้งตายคาต้นเออตายท้องกลมเลยหมดสิทธิ์เลยแบล็คเบอร์รี่ตายท้องกลมเคยได้ยินมั้ย <laughs> อดแดก ไปไปต่อเดี๋ยวไปดูสวนนู้นต่อดีกว่าว่ามีป่ะเออเผื่อเผื่อมีไป นี่ข้ามทางม้าลาย เดี๋ยวดูรถหยุดหยุดเป็นแถวเลยนะ เห็นไหมรถหยุดเป็นแถวเลย พอใครไปยืนตรงทางม้าลายนะ รถแม่งหยุดเป็นแถวเลยดู คนตอนเย็นๆยังมีคนเป่าแตรให้ เป่าแตรให้ฟัง เนี่ยห้างแบงๆที่ทำงานอยู่ ขึ้นไปข้างบนอ่ะ เป็น food court นะ โอ้ไฟแดงพอดีเลยวะ โอ้รถบัสมันจะชนกูนะเว้ย นั่นน่ะข้างบน ที่ทำงาน อ่ะไปละ เดี๋ยวยังไงเจอคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ เข้างานเข้าเวรแล้ว โอเคนะ คลิปนี้จบแค่นี้ ยังไงก็บ๊ายบาย